อยู่ข้างหลังผมนี่คือหัวอาหารงัวน้อยเด้อครับเด้อหัวอาหารงัวน้อยสำหรับงัวน้อยเกิดใหม่เนาะครับอายุตั้งแต่15มื้อขึ้นไป หรือว่าถึง3เดือนเนาะครับบ่แม่นว่าเอาแต่อาหารเม็ดให้กินอย่างเดียวนะครับมีส่วนประกอบอยู่3อย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็น1นะครับเฟี้ยงนะครับเฟี้ยง2หญ้าแพงโกลาแห้งแล้วก็3ก็คือหัวอาหารเม็ดนะครับเอาผสมกันนะครับเอาไปให้งัวน้อยกินเด้อครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับเด้อกะมาพบกับผมนะครับ The Kia หรือบ่าวเกียร์นั่นเองนะครับเห็นหยังบ่ครับอยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ นะครับเป็นหัวอาหารนะครับ หัวอาหารนะครับที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับเป็นหัวอาหารสำหรับงัวน้อยนะครับเด้อสำหรับลูกงัวนะครับ อายุตั้งแต่ ครึ่งเดือนนะคือหรือว่า15มื้อขึ้นไปเนาะครับ จนว่าฮอด3เดือนเนาะครับจนฮอด3เดือนนะครับนี่ สิเป็นแบบนี้แหละครับเดี๋ยวผมใช้เบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่แหละครับสิเป็นแบบนี้ละ นะครับ สิเป็นอันถ้าเบิ่งใกล้ๆสิมีพวก หญ้านะครับพวกหญ้าพวกเฟี้ยงนะครับ หรือว่า บ่ได้มีแต่หัวอาหารอย่างเดียวนะครับบ่ได้มีแต่หัวอาหารอย่างเดียวนะครับถ้าเบิ่งใกล้ๆนะครับ สิมีพวก เฟี้ยงแห้งนะครับพวกหญ้าแพงโกลาแห้งนะครับ ที่อยู่ผสมกันอยู่ในนี่นะครับ คือมีทั้งอาหารหยาบอาหารข้นนะครับ ที่ส่วนผสมนะครับ ที่ใส่เข้าไปให้งัวกินน้ำเนาะครับบ่แม่นว่าเฮาสิให้อาหารข้นแบบเพียวๆ อย่างเดียวเนาะครับเฮาก็ต้องให้อาหารหยาบปนไปน้ำนะครับ แล้วก็สิมี สามอย่างครับอยู่ในนี่สามอย่าง หนึ่งอาหารเม็ดนะครับ สองเฟี้ยงแห้งนะครับ หรือฟางแห้งนั่นเอง สาม หญ้าแพงโกลานะครับหญ้าแพงโกลาแห้งนะครับเห็นบ่ครับที่เป็นเม็ด ที่เป็นเส้นแห้งๆเขียวๆล่ะครับนี่เบิ่งใกล้ๆนะครับ กล้องก็บ่ค่อยชัดปานใดนะครับเด้อจังใดก็ขอโทษหลายๆฟังเสียงผมบรรยายเอาก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือ หัวอาหารนะครับสำหรับงัวน้อยนะครับสำหรับลูกงัวนั่นเองนะครับ สำหรับลูกงัวนั่นเองเพราะว่า งัวน้อยนะครับมัน กินหญ้าเองกับบ่เก่งจังซี่นะครับส่วนมากก็สิกินอาศัยกินแต่นมแม่นะครับ มื้อนึงก็เที่ยวกินอยู่อย่างมื้ออย่างเว้นนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าเฮาเสริมด้วยอาหาร เฮ็ดอาหารให้เขาขึ้นให้เขานำจังซี่นะครับซอยให้เขากินแบบฝึกให้เขากินอาหารจังซี่นะครับ หาลังโตหางัวแม่ลังโตนะครับเลี้ยงลูกบ่ค่อยดีปานใดหรือว่า ลูกกินนมปานใดก็บ่อ้วนบ่พี่นะครับจ่อยจังซี่นะครับเฮาก็ต้องเสริมด้วยอาหาร อาหารข้นหรือว่าหัวอาหารนำจังซี่นะครับ วิธีเฮาเอาให้กินเฮาก็บ่แม่นว่าสิเอาแต่เม็ดอาหารมาให้กินอย่างเดียวนะครับเฮาต้องผสมนำนะครับ ผสมใส่กับพวกลำพวกกันหญ้าแห้งพวกเฟี้ยงแห้งนะครับ เอาไปผสมกันนะครับ กับบ่ยากครับวิธีผสมเฮา กลับไปหอบเอาเฟี้ยงที่อยู่จากแม่งัวล่ะครับที่มันมีเศษ มุนๆแน่หรือว่า หญ้าแพงโกลาแห้งเนาะครับเฮาเอามานะครับ เขาก็ บ่ได้กินเปลืองดอกครับงัวน้อย15มื้อขึ้นไปถึง3เดือนนะครับเขาบ่กินเก่งนะครับ เขาสิฝึกกินนะครับ ดังตัวอย่างที่เห็นนี่นะครับ เดี๋ยวผมสิมีตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่แหละครับงัวน้อยนะครับงัวน้อยอายุ15มื้อนะครับ เขาก็สิให้กินแบบนี้แหละครับ เห็นบ่ครับให้ใส่ กระบะน้อยๆนะครับ กินบ่เบิดดอกครับเบิดมื้อก็กินบ่เบิดดอกเขาก็สิเที่ยวมาเล่มกินมาหัดกินนะครับ เอาให้เขากินเขาก็ เห็นบ่ครับเขาสิเริ่มกิน เขากินเป็นแล้วครับ นี่ก็คือซอยให้ลูกงัว มี โครงสร้างที่ดีขึ้นเนาะครับแล้วก็ ซอยในเรื่องของน้ำนมน้ำจังซี่นะครับ ครับเขาก็สิกินนะครับ ซอยในเรื่อง ของน้ำนมน้ำเนาะครับบางเทีเขากินนมแล้วน้ำนมก็สิแม่เขาสิบ่ดีน้ำนมบ่หวานบ่หยังเขาบ่อ้วนบ่หยังเขาก็ต้องเสริม ด้วย หัวอาหาร ข้นให้นำเนาะครับแล้วก็ มีส่วนผสมคือจังผมให้เบิ่งล่ะครับมีเฟี้ยงมีหญ้าแห้งเนาะครับเนาะหญ้าแห้งนะครับหญ้าแพงโกลาเด้อครับจังสิดีนะครับสำหรับงัวน้อยมันก็เส้นบ่ใหญ่นำจังซี่นะครับ นั่นล่ะครับจังไดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง เด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับงัวน้อยมันกินนะครับงัวน้อยมันกิน ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยนะครับแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ The Kia นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมขอขอบคุณหลายๆนะครับก็ขอให้อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยเด้อครับเด้อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ คิดหยังอยู่เฮ็ดหยังไหวทำหยังอยู่ก็สร้างนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างเด้อครับเด้อ กะผมกะขอเอาทำนำทางเด้อครับเด้อ ดลจิตดลใจนะครับ เอาตามนำทางดลจิตดลใจนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้ คิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆนะครับเด้อสิ่งดีๆสิเกิดขึ้นกับตัวเฮาเองครับครับผมสวัสดีครับ